Time to slice and dice.
โอเคแล้วชมก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยที่น่ารักทุกคนด้วยผมกับสวัสดีชาว
Time to slice and dice.
เอ่อ ฮมอย Free Fire กันทุกคนด้วยปะ ก็วันนี้มาอยู่กับผมโอโมชิ
Time to slice and dice.
บอกเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ย คือแบบเอ่
Time to slice and dice.
อ คือเรามีอันนี้เว้ยเรามีคอนเทนต์ที่แบบเอ่อ แต่งตัวนะผม แต่งตัวเป็นชุด maid นะ ซึ่งเอ่อเราจะแต่งเป็นชุด maid ไปยิงคนในเกมนะท่านผู้ชมครับ ตอนแรกผมคิดตอนแรกผมคิดว่าจะอืม ตอนแรกผมเออขอโทษนะครับที่ลืมเมื่อกี้ <laughs> ตอนแรกผมอยากเออกูจะพูดอะไรวะลืม <laughs> ลืมด้วย ตอนแรกผมเออตอนแรกผม จะแต่งชุด maid แล้วก็ไปย่อเว้ยไปย่อแล้วก็ยิง แต่คิดไปคิดมาแม่งผมว่าแต่งชุด maid แล้วไปยิงคนในเกมดีกว่าไปย่อแล้วมันมันก็เกรียนเกินนะท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่าเปลี่ยนชุดนะ แต่ชุดนี้ทำไมมันอวบๆนะท่านผู้ชมครับ <laughs> แล้วก็ดูแต่งหน้านะ <laughs> ดูแม่งไม่โคตรตลกเลยนะจ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์ แต่ชุดนี้มันอวบๆไงไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมชุดฮาโลวีนเนี่ย เนี่ยชุด maid ผมว่าผมมีชุด maid อยู่ ผมก็คิดเอ่อคอนเทนต์ได้นะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็แต่งชุด maid ตอนนี้ก็แต่งแต่งไปนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็แต่แล้วก็ใส่รองเท้านะ เนี่ย เนี่ยดูดี เนี่ย เออ พอปุ๊บผมว่าเออถอดแว่นออกดีกว่า ผมว่า ผมก็ไปทำการ ผมก็ได้ทำการถอดแว่นออกนะท่านผู้ชม อันนี้คือคลิปพากย์เสียงนะท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมรู้ล่วงหน้านะ สาวแว่นนะ ผมก็ได้ทำการถอดหน้า อันนี้เราก็เล่นเป็นตัวละครไอ้แคลรี่นะ เทอรี่หรือแคลรี่ว่าอ่านอ่านยังไงวะลืม โอเค ไป พร้อม เดี๋ยวผมได้ทำการเอาน้อง น้องเป็ดออกนะท่านผู้ชม โอเค ผมก็ได้เล่นเป็นโหมดสี่คนนะ โอ้โหโคตรเซ็กซี่เลยมึง โอเคครับท่านผู้ชมครับ ไปพบกันในเกมเลยนะผม ในสนามรบกันเลยนะครูก่อนก่อนจะดูก็ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์นะผู้ชมสักสิบไลค์ก็พอ ไม่เอาเยอะ ไปลุยกันเลย let's go ครู โอเคครับท่านผู้ชมเราก็ได้ตัดมา ตรงนี้กันเลยก่อนจะเริ่มเกมบอกเลยว่าเออใช้ได้อยู่นะผม อือหือ สวดทรงองค์เอว บอกเลยว่าแหลมๆเลยนะผม <laughs> น้องเมดเรานะ ไม่รู้ว่าจริงใครได้เปล่าเนี่ยเฮ้อพอไทย บอกเลยดูใกล้ๆยิงน่ารักนะ โอเค ไปเริ่มกันเลย <coughs> เราก็ได้ทำการโดดจากร่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมครับ เออแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมขอปรับแสงแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือพากย์เสียงเอานะ <laughs> ขอโทษขอโพยกันด้วยนะผม โอเคซึ่งแบบผมขอบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งได้ปะเออท่านผู้ชมช่วงนี้คือได้ได้เล่น Popcat ปะท่านผู้ชมครับ ใครที่เล่นก็ช่วยกดไลค์นะเออเสนอตัวด้วยใครที่เล่นน่ะ Popcat ไอที่แบบกด กดนะกดแล้วก็แข่งประเทศนะซึ่งแบบ ดูเดือดกันเลยนะตอนนี้นะ ซึ่งคนไทยใช้เวลาแค่วันหนึ่งนะแล้วก็ใช้แล้วซึ่งซึ่งสวยซึ่งแซงไต้หวันกับแซงมาเลเซียนะขึ้นที่หนึ่งใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะประเทศอื่นเขาเออ เล่นเล่นมาเป็นเดือนนะกว่าเขาจะขึ้น <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้คือณจุดจุดณณปัจจุบันนี้คือแบบแข่งกันโคตรแบบโคตรดุเดือดนะท่านผู้ชม <laughs> เออ ก็นะเออคือแบบ จากเกมแบบเล่นๆกลายมาเป็นเกมแข่งขันเฉย what fuck โอเคซึ่งเรามาเข้าเรื่องก่อน ซึ่งอืม ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะเอาแบบ นั่งย่อนะ <laughs> แต่งตัวแต่งตัวให้น่ารักน่ารักเป็นผู้หญิงแล้วนั่งย่อไปยิงเขาเขาแล้วบอก คิดไปคิดมาเองไม่เอาดีกว่าแล้วทุกอย่างกับ มันก็เกรียนเกินนะยังไม่อยากทำแบบนั้นนะ โอเค ไอ้ทำการเก็บเหรียญเก็บลงเก็บเหรียญแล้วก็แลกเป็นไอ้บอลมานะแล้วก็กระเป๋าครับท่านผู้ชมกับ เป๋าสามนะ เนี่ยน่ารักเลยน่ารักเลยใช่ไหมล่ะ อุ๊ย ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเออไม่เห็นก็ดีละ <laughs> ไม่อยากพูดนะ รู้กันรู้กัน มันจะโดนแบนไหมเนี่ยจะติดเลี้ยงไหมเนี่ย YouTube เอง เออกดแรงอยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมท่านผู้ชมครับ ดูเองเอาผมไม่อยากพากเอาไม่อยากสปอย ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าโคตรใจดีนะผู้ชมครับ เขาเห็นแล้วแหละเนี่ยเขาไม่ยิงผมนะ แล้วผมไม่น่าไปยิงเขาเลยครับท่านผู้ชมครับ พยายามเออผมพยายามเออ ให้ดูกันเอาเองครับ เอ๊ะ
Let's warm up.
This my city, nigga, everybody know it.